อาจารย์วันนอร์ตอนที่รับตำแหน่งประธานสภาครั้งล่าสุดเนี่ยผมสังเกตว่าแม่ไม่ค่อยอยากเป็นเลย อยากจะพักละ อยากจะ ดูรุ่นใหม่ๆรุ่นน้องๆเขาทำ
ครับครับ
แล้วก็จำใจต้องรับเพื่อจะให้การเมืองมันเดินไปข้างหน้าได้
ครับ
มาถึงวันนี้คิดว่าเออมันคุ้มเหนื่อยไหมครับ
จะรู้ว่าคุ้มเหนื่อยก็ก็ไม่ทราบจะตอบได้แต่ว่าเมื่อมีหน้าที่แล้ว
อืม
ก็ต้องทำหน้าที่ให้ดีที่สุดเท่าที่เราจะทำได้ทั้งนี้ก็
อืม
เพื่อประโยชน์ของประชาชนและประเทศชาติ
อืม
ที่คุณสุทธิชัยพูดผมว่าตอนขึ้นมาใหม่ๆดูเหมือนจะไม่เต็มใจ
ใช่
อันนั้นตรงเลยนะครับเพราะว่า ผมมีความรู้สึกตั้งแต่แรกแล้วก็เชียร์ <laughs> พรรคที่มีเสียงข้างมากครับ
อ่า
ได้เป็น ประธานรัฐสภาประธานสภาผู้แทนราษฎรเพราะว่ามันเป็นการถูกต้องตามระบอบประชาธิปไตยและประชาชนตัดสินให้มาแล้วผมเป็นพรรคเล็กๆ
ครับ อืม ครับ อืม
ก็ก็ไม่น่าจะไม่ควรจะเป็นผมเชียร์ได้แสดงเจตนารมณ์
อืม
กับพรรคใหญ่ๆแล้วแต่ปรากฏบังเอิญเป็นเหตุการณ์ที่บังเอิญว่าไม่ลงตัวไม่ลงตัวเพราะว่าพรรคใหญ่ก็ไม่อาจที่จะบอกว่าให้พรรคใดพรรคหนึ่งเป็นได้นะครับก็
อืม ครับ อืม
ก็เลยตกว่าต้องหาคนกลาง
ครับ
<laughs> คนกลางทั้งทั้งที่ผมเชียร์ทั้งสองพรรคว่าพรรคไหนก็ได้
อืม
นะโดยเฉพาะอย่างยิ่งตอนแรกผมก็เชียร์พรรคก้าวไกลเพราะหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดก็ควรจะได้เป็นประธาน
ครับ มาที่หนึ่งนะโดยตามกติกาอืม
มาที่หนึ่งก็ควรจะเป็น ได้เชียร์แล้วก็ ก็ตอนหลังก็ พูดกันว่า
อืม
จะแบ่งกัน
อืม
ถ้าพรรคก้าวไกลได้เป็นนายก ประธานสภาก็ควรจะให้พรรคที่เป็นที่สอง
ใช่ใช่
ผมก็บอกโอเคก็ก็เห็นด้วยนะ
อืม ครับครับ
<laughs> ก็เห็นด้วยตอนหลังบอกอ้าวพรรคที่หนึ่งอาจจะต้อง
อืม
ไม่ได้เป็นนายกพรรคที่สองเป็นนายกถ้างั้นก็พรรคที่หนึ่งก็เป็นประธานสภาผมก็เชียร์ทั้งสองอย่างเนี่ย
ครับ สลับสูตรไหนก็ได้ขอให้พอใจก็แล้วกัน
ก็ขอขอให้ลงตัวได้แต่ว่าทำไปทำมาก็ไม่ลงตัว
ครับ อืม
ก็ทั้งสองฝ่ายก็
อืม
เห็นว่าต้องหาคนกลาง
อืม
เรื่องนายกค่อยพูดกันทีหลัง
ใช่เอาตอนนั้นประธานสภามาก่อน
เอาเอาประธานสภาเอาประธานสภาก่อนเอาประธานตัวประธานสภาให้ลงตัวก่อนไม่งั้นมันจะแตกตั้งแต่แรก
อืม ครับ อืม
ก็ พูดกันประมาณสองวัน
ครับ
ในที่สุดก็ผมก็คิดว่าถ้าเผื่อเป็นความจำเป็น
อืม
ของบ้านเมืองเพื่อหนึ่ง
อืม ครับ
จะตั้งรัฐบาลได้
ใช่
ใช่ถ้าไม่มีรัฐบาลมันจะ
ใช่ อืม
ยุ่งยากไปใหญ่ความเชื่อถือของต่างประเทศหลังจากเลือกตั้งแล้วก็จะมีปัญหา
อืม
ผมก็ ก็ต้องรับอย่างที่คุณสุทธิชัยว่านะครับ
ครับพอก็มาถึงก็ชัดเจนว่ามีการพลิกขั้วมีความแปลกประหลาดพอสมควร
ครับ
ในฐานะนั่งอยู่ตรงบัลลังก์ประธานสภาเนี่ยตอนนั้นแปลกใจไหมว่าเอ๊ะมันพลิกไปพลิกมาได้ยังไงตำแหน่งนายกนะ
ครับก็ตำแหน่งนายกเป็นความ ผิดคาดเหมือนกันคิดว่า
อืม
มันน่าจะลงตัวเอาเราพูดกันง่ายๆตรงถ้าไม่ใช่ ก้าวไกลก็ เพื่อไทย
ใช่
แต่ว่าสถานการณ์ ที่มันแทรกเข้ามานะซึ่งเราก็ไม่คาดมาก่อนแทรกเข้ามาแล้วก็ทำให้เปลี่ยนไปเป็นพรรคเพื่อไทยไปเป็น
อืม อืม
นายกแล้วก็จัดตั้งรัฐบาลเปลี่ยนขั้วใหม่อันนี้เป็นเรื่องของการเปลี่ยนแปลงตามวิถี
ครับ ครับ อืม
การเมืองแต่ในที่สุดแล้ว
อืม
ผมก็คิดว่า ประเทศต้องมี รัฐบาล
ครับ
รัฐบาลก็ต้องตั้งคณะรัฐมนตรีบริหารประเทศกันไปครับ
อืมครับ